สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเรียนหนังสือพม่า พยัญชนะพม่าสามสิบสามตัวนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังครับผม กาจี ข้าคุย กะแง กะจี งะ สะโร สะเร สะกวย สะเมนสวย ญะ ตาตะลินจิก ท่าเวนเบ ดะยิงเก้า ดะยิงโม นาจี ตาเวนบู ท่าเสิงทู ดาโดย ดาอดชัย นาเง ป้าเจ้า ภาวะโท ปาราชัย บาโก มา ยาปะเล ยาข้าว รา วา ตา ฮา ราจี อา ครบแล้วนะครับ พยัญชนะพม่าสามสิบสามตัว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ